เอาละตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับซอยนี้ผมจะบอกแล้วว่าอาจจะดูไม่ออกแต่ปลายซอยนี้เป็นค่ายมวยนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยพิเศษนิดนึงเพราะว่าคนที่เราจะมาพูดคุยด้วยเนี่ยเขาเป็นสุดยอดครีเอเตอร์เป็นแม่ค้า แต่แหมแน่นอนว่ารายการของเราเนี่ยเราต้องคุยกับนักมวยเขาคนนี้ก็เป็นอดีตนักมวยที่เป็นอดีตนักมวยที่โด่งดังมากๆปัจจุบันนี้เลิกไปแล้วนะครับแต่ว่ายังมีการต่อสู้ที่อาจจะไม่ใช่การต่อสู้บนสังเวียนละแต่เป็นการต่อสู้แบบอื่นฉะนั้นเดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นแบบไหนเขาคนนี้คือเงาพระจันทร์ลูกทรายกองดินนะครับเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูครับใน The Way of Muay Thai รอยทางเมืองไทยเส้นทางสายฮีโร่ครับ สวัสดีจ้ากลับมาเจอกันแล้วจ้าคุณแม่
สวัสดีค่ะ ค่ะ
<laughs> เป็นยังไงบทบาทใหม่ที่ไม่ใช่นักมวยแล้ว
โอเคค่ะสบายดีค่ะ
สบายดีนะไม่เจอกันตั้งนานนะจริงๆวันนี้เดี๋ยวเราเดินไปค่ายมวยแม่นี่มาถึงค่ายแล้วนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เอออันเนี้ยผมอะอยากคุยกับหนูหน่อยเพราะว่าเราเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยกำลังจะชิงแชมป์เอยอะไรเอยปัจจุบันนี้นี่คือเปลี่ยนบทบาทไปแล้ว
ค่ะ ค่ะเป็นคุณแม่ลูกสองค่ะ
เป็นคุณแม่ลูกสองแล้วชีวิตนี่เป็นยังไงอัปเดตกันเล็กน้อยก่อน
<laughs> เชียก็มนุษย์แม่ full time ค่ะเลี้ยงลูก
อืม
เดี๋ยวไปตาม step ค่ะ
ใช่ไหมแต่ชีวิตมีความสุขนะ
ใช่ happy ค่ะ happy ค่ะ
เอาอย่างนี้ครับผมเชื่อว่ามันมีบางคนที่รู้จักอยู่แล้วแล้วก็อยากรู้ว่าเรื่องราวชีวิตตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างรวมไปถึงบางคนที่อาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยก่อนนั้นเนี่ยเขาคนนี้เนี่ยคือเบอร์หนึ่งในวงการเลยก็ว่าได้เอาอย่างนี้เดี๋ยวไปนั่งคุยกันเป็นทางการดีกว่านะ
ได้ค่ะอยากคุยบนเวที
ได้โอเคงั้นเดี๋ยวไปกันครับ
ค่ะ
บางครั้งการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการตัดสินใจก้าวลงจากสังเวียนกับบทบาทของการตัดสินใจในการเปลี่ยนจากการเป็นนักมวยมาเป็นแม่แบบเต็มตัวเงาพระจันทร์ลูกทรายกองดิน อ่ะก่อนอื่นขอถามเลยทำไมถึงเลิกชกมวยอีกครั้งเพราะว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เลิกชก
อืม ค่ะเพราะว่าหนูอ่ะมีความตั้งใจไว้แล้วว่าไฟท์ที่หนูชกล่าสุดก่อนจะเลิกมวยอ่ะเป็นไฟท์ที่แบบครั้งสุดท้ายเพราะมันเป็นทัวร์นาเมนต์ชิงสามล้านบาทนะคะก็เหมือนอยากจะลองสักไฟท์หนึ่งค่ะไม่รู้ว่าจะไปไกลแค่ไหนแต่ก็ขอให้ได้ลองแล้วก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะเลิกหลังจากจบไฟท์นี้
อืม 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 ในช่วงที่ต่อยมวยโดยเฉพาะในตอนกลับมาชิงแชมป์เนี่ยโอ้โหดังแบบ
ค่ะ
ดังมากเลยนะ
ค่ะเพราะด้วยความที่หนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเรามี story ที่แบบแล้วผู้หญิงไทยอ่ะเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเยอะด้วยความที่หนูเหมือนเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นหลายๆคนเนี่ยมันก็ดูแบบเป็นแรงบันดาลใจให้เขาค่ะเลยทำให้หนูเป็นที่รู้จักแล้วก็มีแฟนคลับเยอะมาก
อืม อืม อยากรู้ว่ามุมของการเป็นนักมวยแต่ว่าเป็นคุณแม่ไปด้วยเนี่ยมันเป็นยังไง
โอ้เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเหนื่อยมากเพราะว่าต้องซ้อมแล้วก็ดูแลลูกเหนื่อยมากค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันคือที่เราคนเดียวทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเปลี่ยนดูแลลูกไปส่งโรงเรียนแล้วก็รวมถึงการดูแลตัวเองของเราต้องตื่นวิ่งตอนเช้าการ manage เวลาเป็นแบบเป็นอะไรที่หนูเหนื่อยมากๆใช่ค่ะ
อืม ใช่ไหม อืม ใช่ไหมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนักกีฬาจะมีจุดโฟกัสเนี่ยแค่จุดเดียวคือการแข่งขันการซ้อมการเตรียมตัวแต่มันกลับกลายเป็นว่าของหนูเนี่ยก็มีสองมุมไปด้วยกันการเป็นคุณแม่ด้วยแล้วก็เป็นนักกีฬาด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับหนูเนี่ยแมตช์สำคัญแมตช์เปลี่ยนชีวิตหรือว่าแมตช์ที่อยู่ในความทรงจำของหนูเนี่ยคืออะไร
แมตช์ที่ชกอ่ารอบ final เซฟกี้วีนัมมวยทำแมตช์นี้คนตาตึงหนูมาตลอดชีวิตใช่เป็นแมตช์ที่ไวรัลมาก
<laughs> ใช่ไหม มันเป็นยังไงบ้างแล้วทำไมมันถึงไวรัลขนาดนี้
ค่ะอ่าทัวร์นาเมนต์แรกน้องสาวหนูไอด้าลูกสมดินเขาก็ชกด้วยความชกกับพี่อ่าชกรอบ final เหมือนกันแล้วก็ชกกับพี่สาวเขาแต่ไฟต์นั้นไอด้าแพ้
อืม
แล้วมาวันเนี้ยเหมือนมันชะตาฟ้าลิขิตอะพี่แล้วก็หนูก็มาชกกับน้องสาวเขารอบ final เหมือนกัน
อืม
แล้วไฟต์เนี่ยมันมีไทม์ไลน์ด้วยที่แบบว่าเหมือนมันเหมือนจะมีเรื่องกันก่อนถ้าพูดตรงๆนะภาษามวยแบบว่าเหมือนในในเรื่องของการชั่งน้ำหนักมันมีแบบ
อืม อืม
การมองหนูก็ยืนแต่เขาอ่ะหนูเลยเลยพอเขางัดหน้าขึ้นมาอือไฟต์นั้นหนูก็ไม่รู้ว่าหนูคิดอะไรนะหนูงัดต่อเลยพองัดต่อมันก็แบบ
ไม่ยอมไง
เหมือนมวยหญิงอ่ะไม่ยอมต่างคนต่างงัดก็เลยเป็นไวรัลมากไฟนั้นวัฒนธรรมคนชาวต่างชาติเขาอาจจะแบบไม่ไม่เหมือนคนไทยอะไรเงี้ยแต่หนูก็ไม่ได้สนใจเพราะหนูคิดว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันบนเวทีหนูเสียเปรียบเขาทุกอย่างในเรื่องของร่างกาย
อืม ครับ ครับ
เพราะเซฟกี้ไม่เคยแพ้ใครเลย
ถูก
สิ่งที่ความกดดันอ่ะไม่ได้อยู่ที่หนูเลยอยู่ที่เขาพอชกกันปุ๊บแบบหนูต่อยแบบสบายมากโดยที่ว่าต่อยแบบไม่กดดันคนเราถ้ามันต่อยแบบไม่คิดเยอะมันจะต่อยออกมาดี
อืม
ไฟนั้นหนูก็เลยชนะเข้ามาแล้วก็เข้ารอบชิงเงินสามล้าน
ใช่ไหมพอตัดสินใจเลิกแล้วเนี่ยจริงๆหนูก็ได้มีครอบครัวใหม่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งคลอดลูกมาได้แค่เดือนกว่าๆใช่ไหม
ค่ะ เดือนกับอีกห้าวันใช่ค่ะ
<laughs> ได้นอนบ้างไหม
ไม่ได้นอนเลยนะ
<laughs> แต่ว่าเห็นบอกว่า เด็กคนนี้เลี้ยงไม่ยากใช่ไหม
เลี้ยงง่ายใช่ค่ะมันเป็นวิถี มนุษย์แม่ค่ะเพราะว่าเหมือนเราเคยผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วเมื่อห้าปีที่แล้วตอนนี้ลูกคนโตห้าขวบ
ครับ อืมอืม ครับ
เหมือนมันวนลูปค่ะแต่ว่าเราเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องเจออะไรแบบนี้
อืมทีนี้อยากพูดบทบาทความเป็นนักสู้หลังจากเลิกชกแล้วตอนนี้หนูทำอะไรบ้าง
อ๋อตอนนี้หนูก็เป็น influ creator
อืม
ขายของออนไลน์รับงานแต่งหน้าทำหมดที่มันได้เงินขอให้เป็นงานสุจริตก็พอ
คือถ้าใครที่ติดตามเงาพระจันทร์เนี่ยจะเห็นเลยว่าเฮ้ย
หนูทำหลายอย่าง
ทำไม ทำไมทำได้ทุกอย่างทำได้เยอะมากอ่ะมันเกิดจากอะไรมันเป็นเพราะอะไร
ค่ะ ด้วยความที่หนูเป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองแต่ไม่ใช่บอกว่าเป็นตัวเองเป็นคนมั่นหน้าขนาดนั้นนะแบบมีความเชื่อมั่นว่าเราต้องทำได้ด้วยความที่หนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
อือฮึ
ตอนที่แบบเราหาเงินเนี่ยหนูทำอะไรก็ได้ที่มันไม่ผิดต่อหลักศาสนาแล้วก็ไม่ผิดต่อกฎหมายไม่ผิดต่อมนุษย์โลกอะไรเงี้ยค่ะอะไรอะไรที่มันสุจริตหนูก็ทำหมด
อืม อืม จริงๆในทุกๆอาชีพหรือทุกๆการกระทำคนเรามักจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่จะคว้ามันให้ได้เนี่ย
ค่ะ
ในสิ่งที่หนูทำอยู่ตอนนี้เป้าหมายมันคืออะไร
เป้าหมายหนูตอนนี้นะสิ่งสำคัญคือหนูอ่ะมีแผนจะทำบ้าน
โอเค
ใช่ทำปลูกบ้านเพราะด้วยความที่ตอนนี้ลูกสองแล้วต้องขยับขยายเพราะตอนนี้อยู่บ้านพ่อแม่ค่ะเพราะทุกคนมีความฝันหมดความฝันคนเราไม่เหมือนกันหนูอยากมีบ้านหลังใหญ่สักหลังนึงอยู่กับลูกๆค่ะ
อืม อืม และในอาชีพการเป็นแม่ค้า มันเป็นยังไงบ้างมันสนุกขนาดไหน
ก็ดีค่ะด้วยความที่หนูเรียนการตลาดมาด้วยหนูเป็นคนกล้าพูดกล้าทำ
อืม อยากให้หนูเนี่ยมาช่วยให้วิชาหน่อยไหนๆก็เป็นทั้ง creator เอยอะไรเอยอยากได้วิชาบ้างคือก่อนหน้านี้ในทำการทำรายการเนี่ยจะมีแต่คนสอนมวย
ค่ะ
ไม่เอาละสอนมวยอยากได้วิชาแบบเป็นบล็อกเกอร์เป็น beauty blogger เป็นอะไรสักอย่างได้ไหม
โอเคได้ค่ะพี่เดี๋ยวหนูพาไป
โอเคคือปกติเวลาไลฟ์เนี่ยก็จะประมาณนี้มาอยู่ในบ้านถูกไหม
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างในเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือไลฟ์สดเปิดไลฟ์สดจะจะเปิดตอนที่ลูกหลับแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาไลฟ์สดขายน้ำพริกขายทั่วไปที่หนูแบบมีมีสินค้าในรายการเลย
อืม อ่า อืม
ค่ะ
ซึ่งของหนูปกติขายอะไรที่หนูบอกว่าหมดไปแล้ว
ขายน้ำพริก น้ำพริกมันปูม้าตอนนี้หมดไปแล้วก็เลยเอาของพี่สาวมาขาย
เออ ใช่ไหมแสดงว่าขายดีมากใช่ไหม
ใช่ ขายดีมากค่ะขายดีมากเลยเพราะมันกินได้ตลอด
เออ อืมอาจจะยังไงบ้างครับสมมติว่าหนูจะขายอันเนี้ยหนูก็จะเปิดแล้วก็ยังไงอยากอยากรู้ว่าประโยคเปิดหรือว่าเขาเรียกอะไรนะเรียก เอฟ ซี ตัวเองยังไงหรือว่าเรียกตัวเองยังไง
เวลาขายของหนูพยายามไม่เจาะจงขายมากเพราะการที่ตั้งใจขายไปบางทีคนก็ไม่อยากซื้อพยายามคุยสนุกกับแฟนคลับว่าสวัสดีค่ะน้ำพริกวันนี้มีน้ำพริกนะแม่เงามากินน้ำพริกวันนี้มีปาติสนะเพราะว่าปาติสจะเป็น
อ๋อ
อันน้ำพริกที่ขายดีที่สุดในร้านเลยเพราะว่าน้ำพริกเนี่ยกินได้กับทุกเมนูนะ
อืม อืม อืม
ราคาเนี่ยก็จะมีสองราคานะคะไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจเล็กหรือว่าแพ็กเกจใหญ่นะอันเล็กอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็กระปุกใหญ่จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะบอกว่าซื้อไปเนี่ย สามารถอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะถ้าเราแช่ตู้เย็น
อันนี้คือขายดีที่สุดแต่ว่าอีกอันนึงหมดแต่อันนี้ยังไม่หมด
ขายดีที่สุดค่ะปาติส <laughs> ใช่
เอาอย่างนี้แนะนำแนะนำหน่อยสมมุติว่าพี่เนี่ยอยากไลฟ์ขายของเนี่ยทำยังไงเพราะพี่เคยแล้วนะพี่เคยไลฟ์ขายของนู่นนั่นนี่แล้วก็ขายไม่ออก <laughs> อันนี้ไม่ผ่าน
สินค้าที่จะขายดีเป็นสินค้ากระแสแล้วก็เป็นสินค้าที่เจาะกลุ่มคนได้ง่ายอย่างเช่น
อืมต้องดูที่สินค้าด้วย
ถูกต้องค่ะอย่างเช่นหนูมองว่ายุคเนี่ยผู้หญิงดูแลตัวเองเยอะมากหนูถ้าเลือกขายได้จะเป็นคอลลาเจนอาหารเสริมที่ทำให้ตัวเอ่งขาวเพราะคนอยากขาวอยากสวยกันทุกคนเลยเจาะกลุ่มไม่ถูกค่ะ
อ่า อา ใช่ไหม อืม
ใช่แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ไม่แพงจนเกินไปเพราะเมืองไทยถ้าแพงจนเกินไปก็คนจะไม่ซื้อ
ใช่ไหมเวลาไลฟ์เนี่ยเราควรจะไลฟ์แบบนานไหมกี่ชั่วโมง
ใช่ อ่าแล้วแต่นะแต่อยู่ที่ว่าอยู่ที่เวลาด้วยช่วงดึกๆจะเป็นช่วงช่วงที่คนเลิกงานแล้วก็คนที่แบบดูโทรทัศน์ดูกดดูโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์จะเป็นช่วงเนี่ยจะจะขายได้ค่ะ
อืม ใช่ไหมอย่างหนูเนี่ยวันหนึ่งประมาณกี่ชั่วโมงที่ไลฟ์
อ่าประมาณบางทีก็ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงแล้วแต่เลยยิ่งถ้าออเดอร์มันมันรัวๆเนี่ยเราก็จะไลฟ์ยาวๆเลย
อ่า อ๋อแต่แสดงว่าของหนูเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไลฟ์แบบว่าทีหนึ่งแปดเก้าชั่วโมงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าไม่ใช่แบบว่าเหมือนผู้ทัวร์นาเมนต์หรือว่าเป็นมหากรรมอะไรแบบว่าเหมือนลดราคาเซลล์อย่างเงี้ยเราก็จะไลฟ์แบบมีมีช่วงเวลาของมัน
โอเคงั้นก็เดี๋ยวรอติดตามดูแม่เงายี่สิบล้าน นี่เป็นไงเป็น
อามีเนี่ยขอให้ได้
ใช่ปะ จากบทบาทนักมวยที่เรามีเนี่ยอะไรคือสิ่งที่เราเราเอามาใช้ในอาชีพใหม่ๆของเรา
หลังจากที่เลิกมวยหนูมองว่าวินัย หนูตื่นเช้าทุกวันทุกวันนี้หนูก็ยังตื่นเช้าอยู่ด้วยความที่หนูตื่นเช้าตั้งแต่เด็กเพราะหนูต่อยมวยตั้งแต่อนุบาลเลยทุกวันนี้หนูก็ยังตื่นเช้าต่อให้มีลูกหรือไม่มีลูกวินัยเนี่ยมันมาคู่หนูเลยแล้วก็เป้าหมายเพราะตอนเด็กเรามีความฝันอยากจะเป็นแชมป์อยากจะต่อยมวยให้ได้เงินเยอะด้วยความที่สมัยก่อนได้สามสี่ร้อยเราอยากมีค่าตัวที่มากกว่านั้นหนูก็เหมือนกันเวลาเราค้าขายเราจะทำงานเดือนนี้เราตั้งเป้ายอดเลยว่าเราต้องได้เท่าไหร่มันก็มีเหมือนมีเป้าหมายเหมือนกับประสบการณ์มวยที่เราเรียนที่เราซ้อมมาเนี่ยที่เราเคยเล่นมาเนี่ยมันก็
อืม อืม อืม
ทำให้เราแบบมีถึงทุกวันนี้
อยากให้ฝากหน่อยว่าชีวิตมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงและเป็นยังไงเล่าให้เด็กๆฟัง
หนูอยากจะฝากว่ามนุษย์ทุกคนชีวิตชื่อเสียงไม่จีรัง ระยะเวลาสิบปีห้าปีเราโกยได้โกยค่ะไม่ว่าจะจะทำหน้าที่ดีที่สุดในเรื่องการการชกมวย เก็บเงินอยากทำอะไรที่เต็มที่กับกีฬามวยทำเลยค่ะอยากทำอะไรต้องทำแต่สุดท้ายแล้วอ่ะต้องมีการวางแผนในชีวิตว่าหลังจากที่เราเลิกมวยเราทำอะไรต่อ
อืม
หลังจากเลิกมวยเราพอมีทุนที่จะไปลงทุนอะไรต่อไหมหรือว่าต่อยอดกับความรู้ในวงการมวยที่เราได้เรียนมาได้ฝึกมาเนี่ยค่ะก่อนที่เราจะเลิกมวยก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นอ่ะเราต้องมีการวางแผนที่ดี
เงาพระจันทร์คือสัญลักษณ์ของนักสู้ที่ไม่เคยหยุดสู้แม้จะอำลาสังเวียนไปแล้วแต่เธอก็ยังใช้พลังจากมวยไทยมาสร้างชีวิตใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนี่แหละครับคือเส้นทางสายฮีโร่ที่สร้างแรงบันดาลใจอย่างแท้จริงและพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับ The Way of Muay Thai รอยทางเมืองไทยเส้นทางสายฮีโร่สวัสดีครับ